สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเค้กทำอาหาร วันนี้นะคะเป็นการทำอาหารที่เรียกซิว่า fresh มากนะคะ ก่อนแบบอาหารตรงหน้านี้ ทุกอย่างตรงหน้านี้จะเป็นอาหารให้กับคุณค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามีแขกรับเชิญน้องพรชนกค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อพรชนกค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ
น้องเกดนั่นเองค่ะ วันนี้ดูจากส่วนผสมให้ทายค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันค่ะ
น่าจะกล้วยต้มหรือเปล่าใช่ไหมคะ
เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ น้องกระชาน้องกรุณากลับไปเล่นมุกใหม่นะ โอเค วันนี้เอาไม่เล่นละ เราจะมาทำ
ต้ม
กล้วยอะไรวะ กล้วยหอมนมสดค่ะ
กล้วยปั่น
ในวันนี้ส่วนผสมของเราก็จะมี กล้วยหอมค่ะกล้วยหอมกล้วยหอมเนี่ยจะต้องแบบสุกงอมๆนะคะ มันจะได้อร่อยหวานๆ แล้วก็นี่คือ เกลือ แล้วก็นมสด นมสดเสร็จแล้วก็ น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็นี่เป็นกล้วยโชว์และที่ไคลแม็กซ์ของเราก็คือน้ำแข็งนะคะ อ๋ออันนี้ดีกว่า เรากำลังจะเข้า AEC ใช่ไหมคะ เราจะต้องรู้ด้วยว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร กล้วย
banana
เกลือ
salt
นม
milk
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมคือเอาจริงๆอะน้ำเชื่อมคือเอาจริงๆอะน้ำเชื่อมคือ
ใช่เหรอ
ดิฉันก็ไม่รู้
ใช่เหรอ
ดิฉันก็ไม่รู้ค่ะ ใครรู้นะคะ ส่งคำตอบมาทาง SMS ข้างล่างนี้นะคะ เอากุ้งน้ำแข็ง
ไอซ์
โอเค น้ำแข็งไอโอเค เราเล่นกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนพวกคุณทำอาหาร คอร์สนี้จะเป็นคอร์สทำอาหารที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน มันอาจจะไม่อร่อย แต่เราตั้งใจทำค่ะ ขอบคุณค่ะ อันดับแรก โอเค อันดับแรกนะคะ เราจะต้องเอา ที่เรียกว่า banana ผสมกับน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะให้มันหวานกว่าเดิมนะคะ เพราะเขาบอกว่าชีวิตเราเนี่ยขาดหวานไม่ได้ค่ะ เราจะต้องกินหวานๆนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ
เติมเต็มความหวาน
ใช่ค่ะเติมเต็มความหวานค่ะแม่เอ๋ยนี่พูดกลางไม่ค่อยจะชัดนะคะ เพราะว่าเป็นคนภาคเหนือค่ะ เหนือตรังขึ้นมานิดนึง <laughs> ไม่ใช่อ่ะทีนี้เราก็จะเอาอันนี้มาคลุกเคล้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 า โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราเมื่อคลุกเคล้านี้เสร็จใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อน พอคลุกเสร็จจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะคลุกเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบเหลื่อมๆแบบนี้นะคะ เหลื่อมๆเหลื่อมๆเป็นภาษาอะไรคะ ไม่ทราบค่ะ ภาษาพวกเราเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไอเนี้ยไปใส่ในนมน้องคชาพรจัดการค่ะ ยืนเฉยๆนี่ไม่มีประโยชน์เลย เอาเลยเทโครมไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ เทน้ำเชื่อมที่ผสมกับกล้วยลงไปแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อที่จะทำให้มัน มีรสเขาเรียกว่าไงอ่ะ ถามบ้าง เมื่อมายังไงวะเมื่อมีรสหวานแล้วใช่ไหมแบบถ้าหวานเกินมันก็จะเลี่ยนเราก็จะใส่เกลือนิดนึง ประมาณนี้นะคะ ชึ้งใส่ลงไป กวนค่ะภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ากวน
กวน
กวนนะคะกวนให้เข้ากัน
หรือคนเข้ากันนะคะ
เสร็จแล้วทีนี้อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเราก็จะเอา น้ำแข็งนะคะ ใส่ลงไปใน เขาเรียกว่าอะไรอะที่ปั่น <laughs> ครูของเรานะคะ ไม่ได้สอนให้คุณทำอาหารเนี่ยสอนตัวเองนะคะ เราล้างมือแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะ จะใส่อันนี้ สลับกันสลับกับน้ำแข็งทีละชั้นเพื่อที่ความง่ายในการปั่นนะคะนี่ใส่ลงไปใส่ลงไป ชึบชึบชืดดดดมีดนตรีด้วยสิคะน้องคชาร้องเพลงหน่อยค่ะ จางจางจางน้องเคย นี่รายการสอนอาหารหรือว่ารายการเล่นตลกทอล์กโชว์ค่ะไม่ใช่นะคะ เรามาสอนทุกคนทำอาหารกัน นี่นะคะ โอเคเดี๋ยวใส่นี่ไปโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่นี่เสร็จแล้ว แต่เนื่องจาก มีเหตุสุดวิสัยบางอย่าง คือบ้านเราเนี่ยปลั๊กสั้น เดี๋ยวเราก็จะพาไอเนี่ยไปปั่นข้างในเดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ในบ้าน ต้องตบมือด้วย โอเคเราเล่นตลกมากเลยค่ะกับการทำอาหารมาพามาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ปั่น หนึ่งสองสาม แค่เด็กแค่เด็ก ได้แล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราพาไปปั่นกันเสร็จแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่แก้วกัน เราก็จะมี ของที่จะใส่แก้ว เราต้องจัดให้แบบสวยงามนิดนึงเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะคะ น้องคชาพรคะ รินใส่แก้วค่ะ เดี๋ยวฉันรินเองก็ได้ค่ะ อย่างนุ่มค่ะอย่างกับฟองอะไรนะเขาเรียกฟองลาเต้ แบบเหมือนเขาทำแบบกาแฟอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราทำแบบ คลีนๆนะคะน้ำผลไม้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดแก้วกัน เรายังไม่มีรูปแบบนะคะ เราเอาแบบที่เราต้องการ คือจะกินให้มันอร่อย เราก็ต้องเคี้ยวเนื้อใช่ไหม โอเคเราใส่เนื้อลงไปในนี้นะคะ เพื่อความหอมและอร่อยของเรา และสำหรับวันนี้ น้ำอะไรคะ
กล้วยปั่น
กล้วยหอมนมสดของเราเสร็จแล้วนะคะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องประชาพรชิมนะคะว่า การทำอาหารของเราวันนี้เป็นไงบ้าง กินได้ไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ เป็นไง อร่อยมากตบมือนะคะ อันนี้นะคะน้องพัชชาอย่าทำเล่นสิ มันอร่อยจริงๆ เนี่ยคือของที่ คือเขาเรียกว่าไงคลีนแล้วก็แบบดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ มีแค่น้ำเชื่อมเนี่ยเราก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่ ยังไงน้ำเชื่อมสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็ทานได้ใช่ไหมคะก็เป็นอาหารคลีนๆที่อยากจะให้ทุกคนนำไปทานกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้การสอนทำอาหารของเราน้องแพนเค้กทำอาหารขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อยากให้ตายสิ กูเกลียดตัวเอง แม่มใส่ยังไงก็ไม่หมดสิ
มึงเทลงเลยได้ไหมนมก็ต้องใส่เดี๋ยวเดี๋ยวนมเบอร์